กรณีที่ลูกจ้างป่วยจริง ยื่นขอใบลาป่วยแล้ว แต่นายจ้างไม่อนุญาตให้ลาป่วย ถ้าเกิดเราป่วยจริง แปลว่าเรามีสิทธิ์ลาป่วย เพราะกฎหมายบอกว่าให้ลาป่วยได้ที่ที่ป่วยจริง ทีนี้การที่นายจ้างไม่อนุญาตให้เราลาป่วย ถามว่ากรณีแบบนี้นายจ้างหักค่าจ้างได้หรือไม่ การที่นายจ้างจะหักค่าจ้างได้ มีหลักอยู่ว่าเราต้องละทิ้งหน้าที่ คำถามคือเราป่วยจริง แต่เราอาจจะลาไม่ถูกต้องตามระเบียบ หรือขอลาแล้ว แล้วเขาไม่อนุญาต ไอ้อย่างนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราป่วย พอเราป่วยเราก็มีสิทธิ์ลา นายจ้างจะหักค่าจ้างเนี่ยไม่ได้ แต่ต้องระมัดระวังนะครับ การลาป่วยไม่เป็นไปตามระเบียบที่นายจ้างกำหนด นายจ้างนั้นออกใบเตือนเราได้ครับ เราป่วยจริงซึ่งเป็นคนละเรื่องกันนะครับ กับลาไม่ถูกต้อง และเราก็ขอลาแล้ว ลาถูกต้องตามระเบียบทุกอย่าง แล้วนายจ้างไม่อนุมัติ ไอ้แบบนี้เนี่ยนายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างให้ และจะลงโทษก็ไม่ได้นะ เพราะเราป่วยจริง แต่ถ้านายจ้างสงสัยว่าป่วยจริงหรือเปล่า นายจ้างก็ต้องสอบสวน ไม่สอบสวนโดยหลักต้องจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างครับ